ครับผมพี่น้องครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีหนุ่ม บ่าวสัญชัยล่ะค่ะ พรานทือเนาะพี่น้องเนาะ สิพากันมายามเบ็ดปลาไหลพี่น้องผม บาดพรานทือขอโชว์ว่าซั่นพี่น้อง ไปลุย ครับพี่น้องผม หนุ่มสัญชัย ก่อนไปกรุงเทพฯกรุงไทย ขอแซ่บๆ จักต้มแหน่เด้อว่าซั่นพี่น้องผม เอา เบิ่งแล้วก็บอกมาพรานทือว่ามันเฮ็ดแล้วว่าซั่นเด้อ ถืกพี่น้องผม บ่าวมีมั่นใจว่าถืก จักสิอยู่บ่อยู่อีกเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลงเลยพี่น้อง เฮ้อ ห้อมดึงบ่ เดี๋ยวๆๆ ไป โอ้ ห้อมดึงอีหลีบ่ โอ้ย อย่าฟ้าวไปห้อมหน่อย มันสิตื่น มันสิตื่น แม่นครับผม พี่น้องผม สุดยอดนะครับเนาะ พรานทือกับบ่น้อยหน้าคือกันตัวนี้ ว่านสิหาปลาไหลบ่เป็น โอ้ เซียนเลยตัวบัดใดแท้ ใส่พี่น้อง อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เข่งบ่ โอ้ย อย่าดึงเอา มันสิขาดเนาะ โอ้ย ขาดเสียนี่ มันสิขาด ค่อยๆ เพิ่นว่าให้ดีดเสียกเด้ พรานทือ
มันของเหรอ
ห่วย ไปดึงแฮงปานนั้น จกเอา จกเอา
ตอนที่ว่าน่ะมันดึงเหรียญ
ครับ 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 จกเอา มา พี่น้องลุ้นนำกันครับ พี่น้องผม
โอ้ย ของอีหลีเลยแล้ว หลุดตัว
โอ้ย หลุดว่าซั่นพี่น้อง
ดึงวะ
โอ้ย อย่าดึงแฮงหลาย เอาพรานทือ
ดึงมาหล่นเด้อ
โอ้ย มันขาด โว้ย พี่น้อง
ว่ามันดึงไงนะตอนแรก
โอ้ย พี่น้องผม สุดยอด จังหวะฝีมือพี่น้องเอ้ย ปาติโต โอ้โห เฮยี่ <laughs> ปาไปอยู่ของได้เอง เอ้า พี่น้อง โอ้ย มันสุดเสียงสิ ตื่นเต้นยัด ว่านสิทับหัวปลาไหล โอ้ย ว่าแล้วพี่น้อง เอา บ่าวสัญชัย หยิบเอา โอ้ย คันแม่นบ่าวมีบ่บอกสถานที่บ่ได้เด้พี่น้องนี่ จริงๆ ความดีความชอบอยู่ที่บ่าวมีเลย จับมาโชว์ดีๆ ดู เป็นจังไดพี่น้องผม
ปลาไหลหน่อยครับ
ปลาไหลมันมาสี่น้อยตัวเดียวต้มอิ่มเหรอ
แม่นบ่ครับ
เฮ้ย เอา เอา ว่าให้พรานทือบ่ได้เด้อ บ่ได้แท้นี่ เก่งอีหลีตัวนี่นะ บ่ทันกิน บ่ทันกิน มีปลาไหลอีหลีพี่น้อง บ่าวมีหว่านสูบปลาเบิดแล้วสิบ่มีปลาไหล พรานทือว่ามีว่าซั่น โอ้ย ตาย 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 หึ บ่ โอ้ย สุดยอดความตื่นเต้น หลังนั้นคือบ่ ผมว่านี่คือข้อมูลเนี่ย บ่ จังว่ายามไหม จังว่ายามไหม ห้องท้องไว้แล้ววะ หันหน้ารอๆ มาเบิ่งดู เออ นะพี่น้อง เอา เป็นจังไดพี่น้อง ทีมงานเฮาน้อยหลายอีหลี แต่ว่ามันมีแต่ตัวพอดีต้มเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีว่าสุดยอดอยู่ ไปต้มไปกินไปแซ่บไปนัวนำกันพี่น้องผม บุ้ย หาเอ้ย สวงละขาดคู่โตคู่มือเอาโลด บ่าวมีก็ได้ แต่แม่นเป็นหายเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป เหลืออยู่คำ พู้นน่ะ มันดีธรรมดาบ่พี่น้อง โอ้ย สุดยอด สุดยอดพี่น้องผม เอาไปต่อเฮาบาดนี้
มันมีเล็กได้อีกแล้วนี่
ฮะ โอ้ย สาธารผู้ใดอยากกินก็เอาโลด บ่มีของผู้ใดเด้ ป้าพี่น้องผม ที่เฮาคุ้นเคยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาได้บักเอฟไปแล้วหนึ่งโตพี่น้องผม ไปบ่าวสัญชัยฟ้าวย่างฟ้าวแล่นไป หยัง บักตาลแห้ง บักตาลแจ้สิกินจังได๋เย็นพูนนะ ต้นนั้นจังแซ่บครับพี่น้อง ไป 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 ไปพี่น้องผม ได้บักเอฟตัวหนึ่งแล้ว เฮาก็ไปหาลุ้นตัวที่สองที่สามต่อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องผม ใส่หุ่ม เลี้ยงจังซั่น นกบ่กินเบิดติ ถืกนกกินเบิดแล้วคันแนวนี่ บ่นกหีดเบิดแล้วบ่ สะเกานกมันหลายนี่นกเจ้า คือบ่ ป้า ไปยามหลังนั่นพี่น้อง หลังทางนั้น เดี๋ยวอย่าฟ้าวเบิ่ง บ่าวสัญชัย ดึงอีกแล้ว อย่าดึงแฮงหลาย ค่อยๆ เอาเนี่ย เอามันสิขาด เฮ้อ อ้าเอ้ย เสียดายเถอะพี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ อี โอ้ย ออกอีกแล้ว บ่ได้ลุ้นใดๆ เลยพี่น้องเอ้ย สองตัวเค็งๆ ย้อนบ่าวมีพามาพี่น้องเอ้ย เอาไป
มันออกไวเนาะ
โอ้ย เป็นจังไดพี่น้องผม สองตัวเค็งๆ เนาะครับเนาะ เอาไปเอามาพรานถือมานกว่าหมู่บ่เดี๋ยวนี้ เอาบ่าวสัญชัย เดี๋ยวสิย่างกลับมา สุดยอดพี่น้องผม กลับมาก็ได้กินอีหลีเนาะ บ่าวสัญชัยเนาะ ไปอีกหลังหนึ่งพี่น้องผม ถืกเป็นถืก บ่าวมีว่าแต่มีฮูคือบ่ใส่โลด พรานถือฮูหลายกะดอ อยู่นำหมู่นี่ฮูมันหลายกะดอ คือบ่ใส่ซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ พรานถือว่ามีแต่ฮูปูพะนะพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำกันพี่น้องผม ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกัน ถืกอีกแน่แม่ เอาบ่ โอ้ พรานถือกูก่อนพี่น้องผม เอาพี่น้องผม เขาก็ได้สองตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม ฝากแชร์ให้พี่น้องให้หมู่ให้พวกเขาได้เบิ่งกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ในประเทศต่างประเทศเฮาก็ได้พี่น้องผม ครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางบ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีและทีมงานอีสานบ้านข่อยเองขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ ฮักน้อยๆ ฮักโดนพี่น้องผม ขอบคุณที่สนับสนุนกันด้วยดีเสมอมา ตาหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง